บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ รายการบ้านนี้มีอริยะ ตอน หอมทวนลม ธรรมสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้าสติมาปัญญาเกิด ยายรู้ว่าวันนี้คำถามของเธอสองคนมาจากการได้ดมกลิ่นที่หอมทวนลม และเป็นการหอมที่นึกถึงทีไรก็สุขใจทุกทีใช่ไหมลูก
ใช่ครับ พี่สติมาก็เล่าให้ปัญญาเกิดฟังครับว่าพุทธสาวิกาเป็นดอกไม้บานที่หอมทวนลม แต่ว่าปัญญาเกิดก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ แต่ที่ปัญญาเกิดเห็นก็คือว่าพุทธสาวิกาที่มาอยู่ในบ้านเรา สี่สิบ วันเนี่ย เขามีความสุข เขาร่าเริง เบิกบานและแจ่มใสมากเลยครับ
ใช่ลูก มันเป็นความหอมที่เกิดจากปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงของชีวิตลูก พุทธสาวิกาในโครงการบวชสองแผ่นดิน เราได้เห็นเลยว่าเด็กๆได้ทำให้รหัสของจักรวาลนี้เปลี่ยนไป เพราะโลกในใจของเขาเปลี่ยนแปลงลูก จากคนที่มีขี้ทั้งหลายมากมาย ซึ่งกลิ่นมันก็เหม็นจริงไหมขี้เกียจ ขี้งอน ขี้อวด ขี้อ้าง ขี้เถียง ทุกขี้เลย ที่ส่งกลิ่นเหม็น เดี๋ยวนี้เปลี่ยนขี้เป็นปุ๋ยหมดเลยลูก มีกลิ่นหอมของการพัฒนาด้วยความรู้ตื่นและเบิกบานในหัวใจของเด็กๆ คุณยายเนี่ยชื่นใจมากเลย แล้วก็มีความสุขทุกวันเลย ใน สี่สิบ วันมหัศจรรย์ชีวิตที่เด็กๆเขากล้าหาญ คุณยายใช้คำว่าแกล้วกล้าและอาจหาญดีกว่านะลูก เพราะมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการเฝ้าดูลูก เขาตามดูจิต รู้จิตติดต่ออยู่ในทุกลมหายใจเข้าแล้วออก มันทำให้เด็กมีศีลมีธรรม เป็นดอกไม้ที่หอมทวนลม จนคุณยายเนี่ยเห็นคนที่เข้ามาในช่วงเวลาที่เราทำงาน สี่สิบ วัน โดยเฉพาะเวลาที่กลับมาเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่วันสงกรานต์คือวันที่ สิบสาม จนถึงสิ้นเดือนที่ผ่านไปเนี่ย บ้านคุณยายไม่เคยว่างเว้น ผู้คนที่เข้าออกมาทำบุญ มาถวายอาหารเพลพุทธสาวิกาน้อยๆ มาฟังเสียงให้พร ที่เหมือนเสียงระฆัง ที่เวลาฟังแล้วเนี่ยนึกถึงทีไรความไพเราะในจิตใจ มันเกิดขึ้นด้วยจิตที่คิดจะให้และจิตที่คิดจะให้นั้นเบาลูก เด็กๆก็รู้ว่าจิตที่คิดจะให้นั้นเบาจิตที่คิดจะเอามันหนักมันจึงเป็นการสอนที่ทำให้ดูแล้วก็มีความสุขให้เห็นลูก
จริงเลยเจ้าค่ะคุณยาย สติมาเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกัน สติมาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ลูก ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะเด็กๆจำไว้ เราต้องรู้ว่า คนจะจดจำเราที่พฤติกรรมของเราลูก ไม่ใช่แค่ตาเขามองเห็นความสวยแต่อาการของเราอาจจะเย่อหยิ่งถือตัวมันก็เป็นความจำที่มันอาจจะไม่ติดอกติดใจ ในความดีความงามที่เป็นความจริงแต่มันเป็นความจำที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่อยากเจอเราอีก แต่ถ้าเผื่อว่ามันเป็นความงดงามในจิตใจ การติดอกติดใจในที่นี้มันจะไม่เผลอเพลินหรอกแต่มันจะเป็นความจำได้หมายรู้ที่มีสติปัญญาที่ทำให้เขาไปบอกต่อกันแล้วอยากให้โอกาสกับเด็กผู้หญิงทุกคนในภาคฤดูร้อนที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีสังฆะ คือมีหมู่ของผู้หญิงที่ชวนกันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณยายเห็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันใหม่เอี่ยมในเสถียรธรรมสถานตลอดเวลาของการบวชเรียนที่ทำให้เด็กๆรู้ตื่นและเบิกบานตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนกระทั่งส่งเข้านอนเลยนะลูก ถ้าตื่นอย่างเป็นกุศลนะลูก เขาก็ออกมาทำวัดอย่างเป็นกุศลออกไปรับบิณฑบาตอย่างเป็นกุศลเป็นความชื่นอกชื่นใจของคนในละแวกนี้แล้วก็กลับมาดูแลสังฆะให้สะอาดนอกสะอาดในสะอาดใจเพราะรู้จริง และเวลาที่เด็กๆเนี่ยออกไปรับอาหารบิณฑบาตเขาก็เป็นเนื้อนาบุญที่ทำให้รวงข้าวอันอุดมที่ตกลงมาที่ตัวเขามันโน้มลงติดดินเขาไม่ติดหนี้สงฆ์เลยลูก ไม่เป็นเหมือนงูเปื้อนคูถที่ทุศีลแต่ชวนกันภาวนากับทุกเรื่องราวในชีวิตแล้วเราก็ใช้ศิลปะทุกแขนงเลยที่จะทำให้เด็กๆชวนกันเร้ากุศลให้มีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่งดงาม
คุณยายจ๋าครับ ปัญญาเกิดสงสัยครับว่า พุทธสาวิกาที่มาอยู่รวมกันในบ้านของเรา มีอายุตั้งแต่ห้าขวบอะซึ่งก็ยังเล็กๆอยู่เลยครับ อย่างนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้ว เอ่อ คุณยายจ๋าทำยังไงแล้วก็ดูแลยังไงล่ะครับ
ก็เพราะว่าเรามีพุทธสาวิกาพี่เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นพุทธสาวิกาผู้ใหญ่ที่บวชก่อน โยมพ่อโยมแม่ที่อุทิศชีวิตมารับใช้ รับใช้พระธรรมด้วยนะลูก การที่ลูกมาศึกษาธรรมรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ และมีพ่อแม่เข้ามารับใช้พระธรรมที่ลูกกำลังเป็นอภิชาติบุตรีนั้น คุณยายว่างดงามและเป็นความสุขมากเลยค่ะ เด็กๆได้ทำให้พ่อแม่ถึงกับน้ำตาเอ่อท้นในวันที่เขาจะลาสิกขานะคะ คุณยายว่า ในช่วงเวลาของบ้านนี้มีอริยะที่คุณกับคุณยายเนี่ย คุยเท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกลูก ลองไปฟังเด็กๆเขาคุยกันบ้างดีไหมคะ ไปฟังพ่อแม่เขาคุยกันบ้าง แล้วเราจะบอกว่ามันชื่นอกชื่นใจ ในกุศลที่พุทธสาวิกาน้อยๆที่เป็นลูกหลานของเราที่เป็นผู้หญิง เขาเป็นดอกไม้บานที่หอมทวนลมจริงๆจ้ะ คุณยายจะชวนทั้งสติมาปัญญาเกิด ลองติดตามวิถีชีวิตที่มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันใหม่เอี่ยมของพุทธสาวิกาสองแผ่นดินของเรานะคะ คุณยายก็อยากเชิญชวนเด็กๆที่กำลังดูเราอยู่ทางบ้านนะลูก ปีนี้อาจจะมาบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินกับคุณยายไม่ทัน ให้ดูไว้เป็นเรื่องเร้ากุศลก่อนนะจ๊ะ ปีหน้าเตรียมตัว เตรียมใจ ที่จะมาบวชเรียน และให้รู้ว่าเด็กผู้หญิงก็บวชเรียนได้ เป็นอภิชาติบุตรีที่จะทำให้พ่อแม่ของเรามีความสุขได้ เป็นดอกไม้ที่หอมทวนลม เพราะมีศีลมีธรรมได้ เด็กสาวที่มัวแต่เอาแต่แต่งตัว แล้วก็วิ่งตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แล้วก็หิวไปเรื่อยๆ จะเป็นเด็กผู้หญิงที่เหงาลูก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีศีลมีธรรม รู้จักกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมอย่างสุจริตอยู่เรื่อยๆ ก็จะเป็นผู้หญิงที่งดงามทางจิตใจ แล้วก็หอมทวนลม สาวๆทุกคนสามารถทำได้ลูก แล้วคุณยายก็ยินดีที่จะต้อนรับพวกเราในสงกรานต์ปีหน้านะจ๊ะ มาเรียนรู้กับทั้งปัญญาเกิดและสติมาที่เป็นหลานสาวของคุณยายทางนี้ เพื่อจะได้เป็นหนึ่งในสังฆะหรือเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยที่จะทำให้เราได้มีโอกาสสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา และเป็นการเกิดครั้งที่สำคัญ คือเป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์นะคะ คุณยายก็ขอเชิญชวน แล้วก็ขอให้สติมากวักมือเรียกน้องๆ รวมทั้งปัญญาเกิดให้ช่วยทำประชาสัมพันธ์นะคะ ให้เสถียรธรรมสถานเป็นบ้านหลังที่สองของเด็กทุกคนในโลกนี้ ไม่ใช่เฉพาะเราสองคนเท่านั้น คุณยายยินดีที่จะทำงานนี้เพื่อลงทุนกับโลก โดยการลงทุนกับเด็กๆเลยค่ะ จำไว้ว่ามรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มีนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีจ้ะ
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะคุณยาย
บ้านนี้มีอริยะ
นางเล็กแกดูผลงานของแกสินี่แกจะเก็บเองหรือแกจะให้หมาแกเก็บฮะ
อ๋ออยากมีเรื่องใช่ไหม นี่แกต้องเจอนี่
มา นี่ครบแฝกเว้ย
ใช้นี่แล้วเป็นไง
นี่เว้ยพวก
เฮ้ยอารมณ์มันพาไป ถ้าเริ่มใหม่อย่างนี้ล่ะ
จะมีเรื่องใช่ไหมอ่ะได้
แล้ว รออยู่เว้ยรออยู่
รู้ทันอารมณ์โกรธแค่
จ๊ะเอ๋
แล้วรีบ
บ๊ายบาย
ความสุขน่ะทำได้ง่ายๆ
เราสร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มาช่วยกันสร้างโลกให้มีอริยะเพราะอริยะสร้างได้ที่สาวิกาสิกขาลัย
เนี่ยเนย เนยกำลังทุกข์
เนยไปไปแกะกัน
แจมเลยมาชวนหนีความทุกข์ด้วยเสียงเพลง เต้นมันอะ สนุกอะ ทุกข์ยังไม่หายไปไหนเลยอะ ทุกข์ เกิดที่ใจ ก็ต้องแก้ที่ใจ
อุ้ยนาฬิกามีแล้วแต่ก็อยากมีอีกอ่ะเขาเรียกนาฬิกาหรือเปล่าอ่ะอุ้ยรองเท้าเขาเรียกรองรับอารมณ์แล้วล่ะจ้ะกระเป๋าว่ามันต้องมีเสกระเป๋าแฟบเดี๋ยวก็เครียดอีกอ่ะอุ้ยป้ายแดงรถน่ะมีมากไปมันก็รกอยากมีคฤหาสน์อ่ะเขาเรียกคฤหาสน์แต่บ้านอ่ะบ้าแล้วผ่อนไหวหรอกิเลสมากะละแมกุ้มกิเลสหมด กะละแมสุข
เบิร์ตเองก็ไม่ได้ต่างไปจากทุกๆคนนะครับ ไม่ต่างไปจากคุณหมอไม่ต่างไปจากเสมียน ไม่ต่างไปจากกรรมกรทุกคนเหมือนกันหมดครับ เราทุกคนก็มีความกังวลมีความผิดหวังทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเอง แต่เราก็แค่ฝึกครับฝึกให้เห็นความกังวลแต่อย่าไปหมกมุ่นกับความกังวล ฝึกให้เห็นความผิดหวังแต่อย่าจมอยู่กับความผิดหวัง เพราะความทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นครับ
ช่วงรู้ตื่นเบิกบาน
สุขแท้จากภายในเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ใส่ทุกวันล่ะค่ะ อยู่ดีมีแรงอยู่เนาะ <laughs> นอกจากจะ ไม่ทำไม่ได้แล้วก็ หยุด <laughs> ทำได้ทำไปเนาะทำบุญทำทีละเล็กน้อยตามศรัทธานะ <laughs> ยายทำไปก็ อุทิศไปให้ญาติพี่น้องกินทำให้ ท่านรู้จักท่านมาแต่อยู่ในวัดน่ะนะแม่ชีนะ สนิทสนมกันแค่ทำช่วยท่าน <laughs> คิดถึงท่านนะ บอกยายคิดถึง
เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราจะไม่มาเกิดอีก เราอธิษฐานจะพัฒนา สติปัญญาเพื่อปกป้อง ชีวาของเพื่อนมนุษย์สา เรา อธิษฐาน พัฒนา ความรักเพื่ออยู่อย่าง สันติ กับเพื่อนมนุษย์สา สรรพสัตว์ พืชและดิน สรรพสัตว์พืชและดิน
บ้านนี้มีอริยะ
พี่สมพงษ์ เมื่อวานอ่ะพูดแล้วแค้นไม่หายพี่ผมมีเรื่องกับวินมอไซค์มันต่อยหน้าผมอ่ะนึกถึง เมื่อวานพี่ไปมีเรื่องกับวินมอไซค์มามันต่อยหน้าพี่ เมื่อวานผมมีเรื่องกับวินมอไซค์ฮะ มันต่อยหน้าผม เรื่องกับวินมอไซค์มันต่อยหน้า เรื่องกับวินมอไซค์มันต่อยเนี่ยพี่เมื่อวานผมมีเรื่องกับวินมอไซค์มันต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ยิ่งแค้นมันก็ยิ่งเจ็บอะเด้ จ๊ะเอ๋กับความแค้น แล้วรีบ bye bye ซะ
พี่สมพงษ์เมื่อวานผมไปดูหนังแอคชั่นมาพี่โอ้โหเนื้อเรื่องสนุกมากเลยพระเอกนางเอก
ถ้าคุณมีปัญหาชีวิตหงุดหงิดเพราะอกหักรักก็คุดอยากมุดหน้าหนีโลกโศกเศร้าเรื่องการงานไม่เบิกบานเรื่องการเงินดำเนินชีวิตคิดฆ่าตัวตายคุณก็หายกำไรก็หดอยากให้คุณนึกถึง โน้ต หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆใช้สติกำหนดลมหายใจ
นี่ฟ้าถามจริงเหอะจะอยากได้กระเป๋าแพงๆไปทำไม
ก็ฟ้าชอบอ่ะ
และยังอยากได้คนโน้นคนนี้อีก
ก็ฟ้าอยากได้อ่ะ
ที่อยากได้แหวนเพชรที่ดินบ้านรถสปอร์ตอีกล่ะ
ฟ้าก็อยากมีความสุขแบบคนอื่นเขาบ้าง
แล้วตอนจบอะสุขไหมล่ะ
ไม่อะ
ก็เลิกอยากก่อนดิ ความอยากเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ไม่อยากก็ไม่ทุกข์เชื่ออารยานะเรยา
วันนี้ไม่เพียงปลูกต้นไม้นับหมื่นหมื่นต้นสำเร็จ แต่กำลังจะปลูกจิตใจของคน ปลูกฝังการเข้าใจชีวิตว่าคนเราเกิดมาทำไม ปลูกฝังสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุข ปลูกจิตสำนึกที่เกื้อกูลกัน ปลูกฝังการรู้จักเป็นผู้ให้ สาวิกาสิกขาลัย วิทยาลัยเปิดทางจิตใจ ที่ตั้งใจเพาะเมล็ดพันธุ์อริยชน ปลูกฝังจิตใจที่ดีของคน เพื่อคืนกลับไปเป็นผู้ให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขในสังคม แล้วคุณล่ะ พร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้สังคมหรือยัง
ดูลมหายใจเข้า
ดูลมหายใจออก
ดูลมหายใจเข้า
ดูลมหายใจออก ดูลมหายใจเข้า
ดูลมหายใจออก
เฝ้าดูลมหายใจเข้าและออก
เพียงวันละสิบนาที ก็เหมือนได้ทำสมาธิ
อยู่กับตัวเรา
เพื่อเป็นแนวทาง
ให้มีสติ
และให้เกิดปัญญา
สู่การพ้นทุกข์
ช่วง อริยะสร้างได้
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Splash Plus วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เสถียรธรรมสถานค่ะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งของเยาวชน เอส โอ เอส ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วค่ะ และภายในค่ายนี้จะเป็นการร้อยเรื่องราว ความรู้สึก ข้อความ เนื้อร้อง ทำนอง ดนตรี story ออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอ
สวยนิดนึง
หลังจากที่เพื่อนๆ ได้ลงทะเบียนและรับประทานอาหารเสร็จ เรามาดูกันว่าช่วงบ่ายเพื่อนๆ จะมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้าง ตามมาเลย
ผู้กำกับที่เขาจะมาสอนเราในค่ายนี้ อ่าเชิญครับ เงียบสงบอ่ะ
โอเคแบบนี้เลยน้องโอเค ได้แบบบ้าง เอาเรื่อยๆลูกหนึ่ง อ่าได้โอเคหนึ่งสอง
ไม่อยากทำมิวสิกวิดีโอ อยากทำมิวสิกวิดีโอปุ๊บแชร์กันไปแชร์กันมาโอ๊ย เซลเอาเอาเป็นยังไงนะ เซลฟี่ใช่ไหมทำอย่างเงี้ย
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับกิจกรรมที่ทำร่วมกันตั้งแต่เช้าจรดเย็น ดูจากร่างกายเพื่อนๆแล้วน่าจะมีความเหนื่อยล้าบ้าง แต่สีหน้าเพื่อนๆก็ยังยิ้มได้อยู่ ตรงกับคาถาในวันนี้คือ ทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัว และวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ธรรมะสวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเสถียรธรรมสถานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เอส เฟซ ค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา